กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอยู่ผมกันพลาคิงดอม วันนี้ผมจะมารีวิว HG Amazing babartoslupus Metallic Color นะ ผมขอเกริ่นไว้ก่อนนะว่าตัวนี้เนี่ยผมไม่เคยต่อของลุงบัตรนะครับ ยังไม่เคยต่อเลย ไม่รู้เหมือนกันว่า feeling มันเป็นยังไง แต่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นงาน bootleg นะครับของค่าย GK นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวความรู้สึกที่ได้ต่อมันนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่คุณจะเข้าไปรับชมหรือว่ารับฟังคลิปนี้เนี่ยฝากกดใจขอใจให้คนละหนึ่งใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันพาคิงดอมต่อไปด้วยนะครับผมพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมเอาโอเคครับผมขอพูดถึงชื่อหุ่นคร่าวๆก่อน ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Amazing babartoslupus นะครับไม่ใช่ร่างเล็กนะแค่ลูปัสเฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเจ้าAmazing Booster ที่ติดตรงแพ็คหลังของเขานะครับ ซึ่งมี pilot ก็คือเมจินคาวางูจิรุ่นที่ 3 หรือว่าพีเมจินของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวนี้เป็นยังไงบ้าง เพื่อที่จะเป็นการรีวิวสะดวกผมขอถอดแพ็คหลังไว้ข้างหลังนะครับ แล้วจับมันมารีวิวแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย การประกอบก็คือไม่มีปัญหาเลยประกอบลื่นไหลง่ายมากนะครับ การตัดกรีดอะไรต่างๆ แผลกรีดเนี่ยก็ค่อนข้างมีแต่ถ้าเราแบบเก็บกับตะไบก็ไม่ได้ชัดอะไรขนาดนั้นรู้สึกกลมกลืนนะมันขัดนิดเดียวก็ออกแล้วเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสีอะไรที่แบบเห็นจุด กรีดอะไรขนาดนั้นนะส่วน detail ของตัวหุ่นเนี่ย ทั้งตัวเนี่ยร่องลายค่อนข้างคมนะผมหยอด parallel line เนี่ยก็คือวิ่งปื๊ดปื๊ดเลยนะครับไม่มีจุดไหนที่แบบ หยอดแล้วมันไม่วิ่งนะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นการแยกสีมาแล้วนะครับ ตามตัวอะไรพวกนี้มันจะแยกสีมาให้เรียบร้อยก็ค่อนข้างโอเคดีเลยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนจุดที่ต้องระวังเนี่ย จุดที่ผมแก้ไปก็คือตรงนี้นะครับ ตรงกอไหล่มันจะชอบหลุดบ่อยมันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นชิ้นส่วนประมาณนี้เลยผมไปดูประมาณนี้แล้วก็ประกบไปแบบนี้นะผมแนะนำให้คนกาว กาวไว้แล้วก็กดเข้าไปเลยแล้วรอให้กาวแห้ง จากนั้นคุณจะขยับยังไงมันก็ ไม่หลุดนะครับนะขยับไปยังไงมันก็ไม่หลุด แนะนำตรงนี้ต้องกาวไว้ด้วยนะครับส่วนตรงเขาเนี่ยผมก็แนะนำถ้าคุณไม่ไปติด part เอฟเฟกต์เสริมหรือว่าอะไรก็กาวไว้นะเพราะว่า เวลาเราขยับมันอาจจะมีการหลุดได้มันจะหงุดหงิดนะครับก็คือกาวไปจบๆนะครับประมาณนี้ส่วนตัวนี้ที่ผมต่อมาเนี่ยตรงนี้นะแกนกลางที่เขาว่างานแท้มันมีปัญหานะ อันนี้ต่อแน่นนะแน่นมากต่างจากตัวลูปัสธรรมดาที่ผมลงไปในช่องก่อนหน้านี้คือมันด็อกแดกแล้วก็หลวมมากนะครับตรงแกนกลางมันไม่แน่นนะครับแต่ตัวนี้คือมีความหนืดนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู เห็นไหม มันหนืดนะครับ มันหนืดแน่นมากส่วนจุดที่ต้องติดสติกเกอร์นะครับก็จะมีตรงดวงตา กล้องไม่โฟกัสมีตรงดวงตาตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงกอกเข่าแล้วก็ตรงนี้นะครับ กับกระโปรงข้างของมันนะครับ ที่ต้องติดสติกเกอร์นะครับ ประมาณนี้ ส่วนถ้าเราไม่ติดสติกเกอร์ก็จะมี decal น้ำแบบนี้ให้นะครับ ก็เหมือนตัวลูปัสธรรมดา แล้วก็ตัวกล่องนี้เนี่ยมันจะมี part เหลือนะครับ part เหลือของ ตัวเก่า คุณก็สามารถใช้พวก part เก่านะครับ part ที่เหลือ สามารถแปลงกลับไปเป็นร่างธรรมดาได้นะ เพราะว่าผมดูแล้วมันครบเลยนะครับ นี่นะครับเขา อันนี้ก็จะเป็นอาวุธนะครับของร่างธรรมดา มันมี part เหลือให้เยอะเลยนะครับ อันนี้จะเป็นพวกไหล่นะครับ พวกไหล่พวกอกแล้วก็แพ็คหลังนะครับ มีครบเลยก็คือ สามารถแปลงกลับไปเป็นร่างธรรมดาได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าว่างเดี๋ยวผมค่อยมา ถ่ายลงให้ดูในช่องนะครับประมาณนี้ ส่วนกล่องนี้เนี่ยจะแถมอีกอย่างก็คือเขานะครับ เขาแต่งนะครับเพราะคุณสามารถไปเปลี่ยนเล่นได้นะครับ แล้วก็จะมี part ดวงตา ลูกโชนไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้เรามาดูว่าตัวหุ่นเนี่ย มีอะไรกันบ้างนะพวกอาวุธตรงนี้ ตุนก็จะมีนี่นะครับ เจ้ากระบองที่ บิวขึ้นมาใหม่นะครับ ของเจ้า Amazing Barbatos นะครับ ผมรู้สึกว่าสวยสวยงามมากครับ ตรงนี้ก็จะมีลูกเล่น ให้จับแบบนี้ได้ทำไมกล้องไม่โฟกัส นะครับให้จับแบบนี้ได้ ปึ๊บ ค่อนข้างสวยนะผมชอบเลย สวยงามมาก มันเท่ดีนะ แล้วก็จะมี part นะ part มือ มือกำอาวุธสองข้างนะครับ สองข้างหนึ่งคู่นะครับให้ประมาณนี้ นะครับผม แล้วก็จะแถมเส้นลวดนะครับในการจัดท่าให้เรามาจัดท่าเล่นกับเจ้าโปสเตอร์ตัวนั้นได้นะครับ ก็จะมีแบบนี้มาให้ด้วยนะครับเส้นลวด1อัน ส่วนต่อไปก็จะเป็นนี่นะครับเจ้า Amazing Booster นะครับ ตัวนี้ก็ <coughs> ประกอบไม่ยากนะครับ ประกอบไม่ยากเลยส่วนแผลเกรดก็เหมือนกันเลยครับตัวหุ่นของมันนะครับไม่ได้ เก็บยากอะไรขนาดนั้นนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปใส่ให้ดูเลยกันว่าพอใส่แล้วมันจะเป็นยังไงตัวหุ่นจะเป็นยังไงบ้างเมื่อใส่แพ็คไปนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลย โอเคครับ เมื่อใส่แพ็คหลังแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับจะ ค่อนข้างอลังการนะครับ ดูไม่โล่งเหมือนตอนแรกนะ ผมคิดว่าแบบ มันเป็นหุ่นสีแดงที่สวยมากนะครับ แต่ข้อสังเกตก็คือเมื่อคุณใส่แพ็คหลังเนี่ย ตัวหุ่นมันจะ เอนได้ง่ายนะครับ เอนหลังล้มไปข้างหลังได้ง่าย เพราะว่า พอใส่แพ็คหลังแล้วมันค่อนข้างมีน้ำหนักบวกกับว่าตรงขาตรงนี้นะมันเป็นการเสียบPC เข้าไปนะครับ เป็นจุดขยับแบบ PC มันก็เลยไม่ได้แข็งแรงนะครับ นอกจากคุณจะแบบจัดท่ามัน โง่ไอ้โน้มตัวมาด้านหน้านะครับ มันก็จะยืนได้ประมาณนี้ รีวิวคร่าวๆทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Amazing babartoslupus สีเมทัลลิกแต่มันเป็นสีธรรมดานะครับ เดี๋ยว ผมจะไปจัดท่าแล้วก็โพสท่าต่างๆให้ดูนะว่าเมื่อโพสออกมาแล้วเนี่ยมันจะเท่ขนาดไหนสำหรับเจ้า Amazing babartoslupus ตัวนี้เดี๋ยวไปรับชมมันได้เลยครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Amazing babartoslupus นะครับ ก็มีอะไรผิดพลาดตรงไหนยังไงสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำได้นะ เพราะว่านี่ก็เป็นคลิปแรกที่ผมมารีวิวจริงๆจังลงในช่องของ TikTok นะครับ เดี๋ยวจะมีไปสร้างบ้านแดงแล้วก็จะลงในบ้านแดงด้วย แต่ถ้าสร้างเสร็จแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาแจ้งอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้วส่วนตัวหน้าเนี่ยจะเป็นตัวไหนสามารถรอรับชมได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ